สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ สาธิตนะคะ การจ่ายค่าไฟฟ้านะคะ ส่วนภูมิภาคนะคะ ผ่านแอป Jelala นะคะ ก็เข้าไปที่หน้าแอป Jelala นะคะ แล้วก็ วันนี้เราจะกดเข้าจ่ายผ่าน Shopee นะคะ หน้านี้นะคะ อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะทำความเข้าใจนะคะ หลังจากนั้นกดไปต่อนะคะ เป็นหน้านี้นะคะ แล้วก็มากดตรงนี้นะคะ จ่ายบิลนะคะ จ่ายบิลจ่ายบัตรตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ กดเข้าไปนะคะ วันนี้ของเราเป็น ส่วน ภูมิภาคนะคะ ด้านบนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กดเข้าไปนะคะ ก็เป็นบิลนะคะ ลองสแกนดูนะคะ พอสแกนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นค่าใช้จ่ายให้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็กดชำระเงินเลยค่ะ เราผูกไว้กับบัตรอยู่แล้วนะคะ ก็ เลือกนะคะว่าจะชำระเงินยังไงนะคะ อันนี้ของเราผูกบัตรไว้แล้วนะคะ ก็กดไปต่อยืนยันนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เราต้องใส่หมายเลข เบอร์โทรนะคะ แล้วก็ที่อยู่อีเมลด้วยนะคะ มันถึงจะขึ้นปุ่มว่าให้กดชำระเงินแบบนี้นะคะ พอกดชำระเงินนะคะ ก็กดชำระอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็หลังจากนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากดใส่รหัสนะคะ รหัสเนี่ยก็ กดตรง request นะคะ มันก็จะมี SMS อะค่ะ ไปที่เบอร์มือถือที่เราผูกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราใส่รหัสผ่านตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันจ่ายสำเร็จเรียบร้อยนะคะผ่านไปแล้วนะคะ กดปุ่มสีน้ำเงินนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ก็คือชำระเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็กดดูรายละเอียดคำสั่งซื้อข้างล่างได้เลยนะคะ หลังจากนี้